อืม เดี๋ยวก่อนนะ แซน ฉันขอถามนายอะไรหน่อยได้ไหม ฮะ อะไรเหรอ พูดมาได้เลย ก็เรื่องที่นายรู้ว่าทำไมนักไม่เปิดไฟนะนะ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ก็ฉันน่ะ กำลังว่าจะไปซ่อมไฟตอนนั้นไฟมันดับใช่ไหม และพอ มาถึงหน้าห้องไฟฉันก็เห็นแบบ นินกำลังเปิดอะไรอย่างงี้ แล้วมันเปิดเสร็จแล้ว แล้วพอ แล้วพอฉันกำลังจะ กลับกับว่าจะทำทาสเติมน้ำมัน ที่ห้องเครื่อง ข้างล่างเหมือนเดิม ฉัน ฉันกลับเห็นเป็นศพสี สีดำและฉันก็รีบหลบเลย เพราะว่ายังไงนินก็ต้องหันหลังมาอยู่แล้ว ฉัน ก็เลยนี่แหละ อ๋อ รู้แล้ว งั้นฉันไปแล้วนะ ทำทักต่อดีกว่า เอาล่ะ ได้เวลาที่ฉันจะรูดบัตร ไม่ให้ผ่าน เออ ไม่ให้ผ่าน โอ้ย ไม่ให้ผ่าน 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 ให้ ไม่ให้ผ่าน สองนาทีต่อมา ไม่ให้ผ่าน
อ๋ออยู่นี่เองอ่ะอ้าว
ไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่าน ไม่ให้ผ่านโว้ย ไม่ให้ผ่านเข้าใจไหมคำว่าไม่ให้ผ่านอ่ะ
รูดบัตรอยู่เหรอ เอา
ไม่ให้ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
โอ้
ไม่ผ่านช้าเกินไป
ดูรูดรูดไม่ได้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยเร็วเกินไป
ประเด็น
เฮ้ย ไม่ให้ผ่านโว้ย
ดูไม่ได้ด้วย
ไม่ให้ผ่าน
ดูดูดู
ไม่ให้ผ่าน
อ่ะ จับปืนรอแล้วน่ะ
ไม่ให้ผ่าน เออ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยวทักฉันเออ
บอม
นะไปดีกว่า เออ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรทำไมมันเห็นว่าแปลกๆ ไหนขอดูสิ เออ ว่าอยู่ทำไมมันไม่ผ่าน มันรูดบัตรกลับหัว เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรูดบัตรกลับหัวเหรอ ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย